ผมไม่รู้ทุกคนยังไงนะ แต่ผมที่เป็นหน้าบ้านเนี่ยบอกเลยโคตรเหนื่อย สองวันที่ผ่านมาเนี่ยโคตรเหนื่อย ผมคิดไม่ออกเลยว่าคนที่อยู่ข้างหลังเนี่ย จะเหนื่อยขนาดไหน สั้นทำไมไม่ลูกค้าเข้างานนะ ไม่เขาต้องตอบเขาเข้าประชุมมาเนี่ยแต่พรุ่งนี้ผมไม่เอาอย่างนี้แล้วนะ ผมไม่มานั่งชี้อย่างนี้แล้วนะพรุ่งนี้คือทุกคนต้องรู้กันแล้วนะ มันไม่ค่อยมีอีเวนต์ไหนหรอกครับที่ประเทศไทยที่จัดงานใหญ่ขนาดนี้สี่สิบล้านนะแล้วไม่คิดค่าบัตรคน
เอ๊ะ แมตช์หยุดโลกมันหยุดกันไปตั้งแต่ สองพันยี่สิบสี่ แล้วไม่ใช่เหรอ
แต่บอกเลยคนที่จัดอีเวนต์มาทั้งชีวิตอะหันมามองเรา บอกเลยสุดทำได้สุดมาก ผมว่าไม่มีใครจัดได้เท่าเราแล้ว